สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุโคนสุหมองสุบอนมาเด้อจ้ามากินข้าวกับยายษรเด้อจ้าเด้อ
กินข้าวกับ
บ่มีหยังกินดอกพี่น้อง นี่ยายษรเสียหายเบิง ไส้หมูจ้ะ <laughs> กินแบบ จังไดล่ะยายก็
กินแบบบานๆ
บานๆเนาะ
จำน้ำพริกตาแดง
อะ มาแซ่บนำกันเด้อจ้ากินกับน้ำพริกตาแดงเด้อจ้าเด้อ
เดี๋ยวส่งให้ยาย
อันนี้
ออดก่อน
น้ำพริกกุ้งเด้อจ้า แซ่บของเพิ่นอยู่พี่น้องนี่เพิ่นซื้อมาจาก
ทั้งไต
ยายษรบ่ได้โฆษณาให้เด้อ นี่ซื้อมาจาก
มันมาจากไส
ปักใต้
ทั้งไต ทั้งไต
ทางใต้พี่น้องทางใต้บ่ทางหยังล่ะพี่
ทางภาคใต้
ภาคใต้
ปักใต้ ก็มี
น้ำพริกน้ำย้อย
นี่เด้อพี่น้อง เขาเอิ้นน้ำพริกตาแดงเด้อบ้านยายษรน้ำพริกตาแดงเด้อจ้ะ
แซ่บแซ่บตอนนี้
หลานสาวว่าไปยังต้องว่าเป็นน้ำพริกตาแดงอีแม่ ก็มันแดงจึงคืนก็เอิ้นน้ำพริกตาแดงเนาะพี่น้องเนาะ มามามาแสบมานัวมาชั่วกันเด้อพี่น้องเด้อ
พี่สาวมากินน้ำเด้อ
พี่สาวก็มากินพี่สาวใส่สุดนอนอยู่เพิ่นว่าให้เขาออกกล้อง
อืม
ยายษรก็ใส่สุดนอนให้กันเลย
ยายติ๋วเด้อ ไป
เพิ่นติดตามอยู่
ยายติ๋วอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อยายติ๋วเขาไปงานไล่สดเด้อเขาไป
โอ้ ยเหนียบตีนข่อยซะดอก
อืมเอา
อู้
บ่ต้องหันมา อยู่ในจุดนอนอยู่บ้านพร้อมหนากับบ้านในหลัง
ยายติ๋วแม่หวานก็เขาไปหาเพิ่นหาเจ้าอยู่ตัว
เห็นเบิดแหละ ไล่สดเป็นเขาไป คอมเมนต์อยู่ เป็นไดเราหอดจังไดละแม่ติ๋วแม่หวานได้ปิ้นได้หยังบ่
แซ่บพี่น้อง เพิ่นได้พี่ดอกตัว
ได้แล้วได้จักเหรียญแล้ว
ได้แล้ว
จักแล้วโอ้โหเพิ่นเลยถามเพิ่น
ของเพิ่นได้แล้ว
ของมึงได้30เหรียญบ่ได้จังสิได้ปิ้น เพราะว่าได้ถึง30เหรียญบ่ได้ปิ้น ได้ปิ้นมาแล้วก็ต้องขยันเฮ็ดคลิป
มาจ้ามาจ้า มาแซ่บนำกันเด้อ
บ่ขยันเฮ็ดคลิปเงินก็บ่เข้าคือเก่า
เอาเฮ็ดมือ หาคลิป
มื้อนึงก็ให้ลงหาคลิป ยายษรคลิปนึงก็บ่ได้
ไปพอลูกไปหลาน
แล้วมีคนดูคลิปให้ไหมคลิปหนึ่งเท่าไหร่
คลิปนึงหลายอยู่200-300พุ่นแหละเริ่มออกเลขศูนย์ตัวหนึ่งก็20
เอา ไม่ต้องคลิปเก่าก็มีหลักหมื่นอยู่
มีอยู่หลักเงินอ่ะที่เฮาไปเฮ็ดแล้วน่ะ
เบิ่ง
มันเยอะยายคุณยายติ๋ว แม่หวาน
เขาเอิ้นว่ากระเจี๊ยบ
มาเอาบักกระเจี๊ยบไปกินเด้อนี่จ้ะ สำหรับจะสอนน้ำมีแขว แขวไปแล้ว
เดี๋ยวส่งแป้งเสือกินก่อน
เอาอย่างกระเจี๊ยบบ่
ไม่ส่งกระเพรานี่แหละ
เออส่งไปให้กินแน่ วันนี้ยายกรมาสวยนะ มาปากแดงแจ๊ะแหวะเลย
เอายายก็ยายษรหันหน้ามาเสือจะได้เห็นตั้ง
โอ้ สุนขาตก
นี่ ข้างหลังมา
เด้อเสือมาเด้อกินนำกัน มาแม่งกินข้าวเลยพี่น้องกินกับแกมคัก
ไอ้ก้อนมันเขาเรื่อง
กินเลย
ครับ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บแล้วคนต้มเฮ็ดแซ่บ โอ้ยคันหัวได้พี่น้อง
โอ้ผึ่งเนี่ย
ยายสอนกับยายก้อนเนี่ยสอบซองแต่กล่องแล้ว <laughs> หยาดเวลามันไป
ยายษรใส่แว่นยายษรยังไม่เห็นยายกรมาใส่ยังเลี้ยวเห็นเลย
เออเลี้ยวเห็นก็เลี้ยวเห็น
<laughs> ตามมา
พี่น้องใบอันนี้ นี่มันมีเม็ดมันถึงจะแซ่บ
มากินเผ็ด กินดิบโอ้ยต้มพี่น้อง
กินดิบแซ่บ
กินดิบยายษรว่ายายก้อนจะบ่มีแขวนำก็ไม่ได้
ฟาวกระเจี๊ยบ
แล้วยังมีก็อ่อนเลยยายษรไปแก่เลย ไปบ่
โอ้
บ่แก่หักบ่ อ่อน งาม
โอ้ยอย่าสู้เนี่ยมาพี่น้องมันสิตายตาห่วย
อืม
เนาะพี่น้อง
กินตัวใดเถอะบ่า ยำได้ยายก้อนหาแค่ตัวใดยำได้อันนี้ยำได้ ยำไม่ได้
แซ่บ
จะแก้มากินต่อ
กินสิแต่กูส่งคลิปให้เสืออยู่ ไม่กินยังไง กูเลยกินข้าวเต็มคืน กูมาหาเขามาสู่ปิดเฮียนปิดซานมาล่ะ
ป้ายังมาอยู่ถึง 3 4 5 ทุ่ม
เขายายสอนเต็มหม้ออยู่นอนในอุ่นโตนโตน
โอ้มานอนแล้วอูต้นหนึ่ง3 4 ทุ่ม5 ทุ่ม
ปิดเฮียนปิดซานกูเลยต้มมาม่ากิน คนกับเขามาเบิ่งกูบักหลายหนึงต่างว่ากูได้ต่างว่าพันกว่าไหลเมื่อคืน
บ่
อ้าวเมื่อเฮือนกับบาจะแต่
1,500
มันตอบว่าอยู่ไสแต่ว่าเพิ่นบอกว่าอยู่ไสมันตอบเพิ่นแน่เอาว่าตอบ
กูบอกไปแล้ว แต่กูเฮ็ดเวียกกูบอกแล้วกูบอกแล้วว่ากูเฮ็ดเวียก
ถึงบ้านแล้วจ้า
แอดมินกูตอบให้แล้ว
มันจะสอนถึงบ้านแล้วจ้ายายสอนว่า
มันค่าคัดของน้ำอยู่ยายษรตอบให้เรียบร้อย
ตอบแล้วเบิด พอเมื่อเขาก็หูแล้ว
ยายษรเห็นเพิ่นไล่สดเพิ่นไปล้างห้องน้ำเพิ่นโอ้โอ้ไปนั่งอันแนมเห็นอยู่เด้อโถส้วมยันเจ้าไปนั่ง
อืม กูภาษากัน
แซ่บพี่น้องแซ่บ
โอ้
มาน้องเหมยเหมยมันกินแหน่แขวดีนี่ คำนี้ฝากน้องทาทา
ทำได้ทางน้องอีกแล้วมึงนี่บักอันนี้ น้ำกบ
น้องก็ซ่ากินหลาบเลือดโว้ย
แซ่บดี
เอาไปกินเลยเอา <laughs> น้องจังที่ <laughs> ยาสั่นอะไร
เอาแต่นาทีพ่อ
นั่นแหละนี่แหละมาเห็น คิดไปเลย
นาทีอยู่ตรงไหน
อืมบอกได้สอนละฟันหูละ
ไม่ใช่นาทีมันอยู่ตรงไหนมองไม่เห็น
อืม
ในโทรศัพท์นาทีอยู่ข้างล่างใช่ไหม
โอ้ยพี่น้อง ฝากคนนั้นฝากคนนี้ยำเต็มแก้มด้วยบาทนี่ <laughs> แล้วก็ฝากพี่ฝากน้อง <laughs> ยำไม่ได้
เลือดเปล่าเลย
กินข้าวน้ำกินกาแฟน้ำเด้อพี่น้อง
เห็นน้องกระทามันจิ้นนั่นน่ะ ลาบเลือดครับไปไงน่ะ
ว่าสิไป
โอ้ยจะสอนอยากแห้ง
โอนเงินโอ้ว่าสิไป
โอ้ยคนนี้อย่างอีก
บ่โทรศัพท์พ่อใหญ่นี่ไป
มาท่านไหนไปเอาบ่ คนละครึ่งทางมา
เอาเลยแต่ว่านเห็น
<coughs> อะไรอย่างมาเนี่ย
ยังมาทันได้เอาได้เติมเงิน
ได้ข้าวสารอาหารแห้งบ่
เขาไปเติมเงินก็เลย
โอ้ยแน่ไม่เห็นดอกพี่น้องเอ้ยเขาก็ซองซองซองกันไว้ก่อน กินระเบิดหนอพี่น้อง ยกไปสาย
อืม
โอ้ย
เพียง
สร้าง
ไปจังสี่เฮ็ดจังสี่ยายก็จะเสนอเห็น
กุ้งคนเนี่ยนะแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวจะขอลาก่อนเด้อจ้าเด้อยายก้อนให้ถ่ายรูปไปให้ลูกคนบังเด้อ
อืมถ่ายทาง YouTube
บ๊ายบาย หักสกูสะคนสมองสบอนเด้อจ้าจะได้กระติดฝากติดตามยายษรยายก้อนเด้อจ้าเด้อเถ่าสองเถ่าเด้อ ได้บ่มีเงินเดือนกับบ้านได้ยายษรได้อยู่600อยู่ แค่นี้ละจ้าบ๊ายบาย
ยายก่อนยังไม่ทันได้บ๊ายบายอีก3 ปีจะได้สวัสดีจ้า
กราบขอบพระคุณงามนะคะขอให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อ